ใครๆก็พูดว่าการออกกำลังกายคือยาวิเศษ ส่วนตัวเป็นคนชอบวิ่งออกกำลังกายกลางแจ้งแบบนี้มาก ไม่ค่อยชอบเข้ายิมที่มีแอร์สักหน่อยรู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่าไม่ค่อยมีแรงอ่ะแต่อย่างที่เห็นเลยเนาะแดดประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆทุกคน แต่ดูจ้าวิ่งยังไงเนี่ยหน้าก็ไม่เยิ้มเพราะนี่เลยก่อนออกจากบ้านใช้สิ่งนี้ค่ะทุกคน Heliocare สามร้อยหกสิบ Water Gel ตัวนี้มี SPF ห้าสิบบวก PA บวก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 ตัวนี้คิดค้นโดยทีมแพทย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดผ่านการพิสูจน์ด้วยงานวิจัยทางการแพทย์วารสารการแพทย์มากกว่า หกสิบ ฉบับ แล้วที่ชอบทุกคนดูได้เลยหลังทาเสร็จเนี่ยผิวหน้าไม่เหนียวเนอะหนะเลยเพราะเขาเป็นเจลน้ำเนื้อบางเบา แถมทาแล้วเนี่ยป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แสงจากมือถือและคอมพิวเตอร์และรังสีอินฟราเรดครบทุกรังสี และ Fernblock Technology สารสกัดจากเฟิร์น Polypodium leucotomos Fernblock ซ่อมแซมเซลล์และ ดี เอ็น เอ ที่ถูกแสงแดดทำลายกล้าพูดเลยว่าใช้กันแดดตัวนี้เนี่ยออกแดดแบบไม่ต้องกังวลเลย แถมกันแดดตัวนี้สามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ไม่เป็นคราบเลยค่ะทุกคน และใช้ได้ทุกวันไม่อุดตันไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีสารกันเสีย เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลย แนะนำเลยค่ะทุกคนใครที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งแบบนี้ หรือมีกิจกรรมที่ต้องให้ออกแดดบ่อยๆ หลอดนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์มากๆ Heliocare มากกว่าครีมกันแดด ใครสนใจตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วที่คลินิกและโรงพยาบาล หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ไอ จี และ ไลน์ แอดตามนี้เลยค่ะ